พวกเราในฐานะนักศึกษาพระอภิธรรม ได้ตระหนักถึงอริยสัจธรรมการเรียนรู้ในพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บ่มเพาะอบรมสั่งสอนมาและเข้าใจว่าเมื่อได้เกิดและได้ดำรงอยู่ในอัตภาพแห่งความเป็นมนุษย์อันเป็นผู้มีศักยภาพต่อการพัฒนาเราจะเป็นผู้ขวนขวายภาคเพียรเป็นผู้ฉลาดศึกษาค้นคว้าและแสวงหาหนทางเพิ่มพูนสติและปัญญาให้สูงขึ้นแม้ในท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดภาวะวิกฤตภัยของโรคภัยระบาดภาวะเศรษฐกิจสังคมการเมืองที่มีปัญหาพวกเราตระหนักรู้ว่าความร่วมมือร่วมใจความอดทนและความเสียสละเป็นสิ่งสำคัญในยามนี้เราจะลดละความดื้อดึงความเคยตัวและความไม่ระมัดระวังจะไม่ก่อความร้าวฉานในยามที่สังคมต้องการสาระและกำลังใจแต่เราจะประพฤติตนให้เป็นนักศึกษาพระอภิธรรมเป็นพุทธศาสนิกชนที่รู้รักษากายใจของตัวเองให้ปลอดจากโรคกายโรคใจและจะเพียรตั้งจิตไว้ในธรรมฝ่ายกุศลไม่ถลำลงสู่ความคิดที่เป็นอกุศลเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความทุกข์ยากของทุกคนและสังคมที่เราทั้งหลายต่างเผชิญอยู่ในขณะนี้อันหนึ่งเรานักศึกษาพระอภิธรรมขอตั้งสัตยาธิษฐานว่าจะพร้อมใจกันเกื้อกูลจำลงสำนักศูนย์การเรียนพระอภิธรรมให้ตั้งมั่นและเจริญรุ่งเรืองเพื่อประกาศอมตะบทอันสุขุมคัมภีรภาพอันเป็นส่วนแห่งปรมัตถธรรมและและทศพลของพระองค์เจ้านั้นให้ไพบูลย์เพื่อประโยชน์แก่หมู่ชนผู้แสวงหาสันติบทอันมีในโลกนี้พวกเราเหล่าศิษย์นักศึกษาจะประกอบด้วยสารานิยธรรมต่อกันไม่มุ่งประโยชน์เพื่อตนจะมีเมตตากายกรรมเมตตาวจีกรรมเมตตามโนกรรมต่อกันอันหนึ่งจะไม่บำเพ็ญกิจด้วยอำนาจแห่งฉันทาคติโทสาคติโมหคติภยาคติแต่ จะมุ่งพหุชนติอายะ เพื่อประโยชน์แก่คนหมู่มาก มุ่งพหุชนสุขายะ เพื่อความสุขแก่ชนหมู่มาก มุ่งโลกานุกัมปายะ เพื่ออนุเคราะห์โลกเป็นใหญ่ ขออานุภาพแห่งกุศลมโนปณิธานของเหล่าศิษย์ทั้งหลายนี้ จงเป็นพลวะ เป็นอุปนิสัย จงดลบันดาลให้ปวงศิษย์ทั้งหลาย ให้มีกำลังกาย กำลังใจ กำลังสติปัญญา ในการประกาศเผยแผ่พระปรมัตถธรรม ที่ท่านพระอาจารย์วรฤทธิโอภาโส และพระบุรพาอาจารย์ทั้งหลาย ได้เมตตามอบไว้แล้วนี้ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป สามารถยังมหาชนทั้งหลาย ผู้มีฉันทะในธรรม อันสุขุมคัมภีรภาพนี้ ให้ได้รู้ได้เข้าใจ ได้ศรัทธาประสาทะ ได้ประกาศซึ่งปรมัตถธรรม ขอให้เบญจพิมานจงพ่ายแพ้พินาศไป ขอให้เหล่าศิษย์ทุกคนจงมีจิตใจมั่นคงในกุศลธรรม ดุจความมั่นคงแห่งจอมเขาพระสุเมรุคีรีมาศฉะนั้น และขออานิสงส์ผลบุญกุศลทั้งปวง ที่เหล่าศิษย์ได้กระทำไว้แล้วนั้น จงเป็นไปเพื่อมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งในที่สุดแห่งภพชาตินี้ด้วยเทอญ